สวัสดีครับเพื่อนๆครับ พบกับผมนะครับ Ben PTN นะครับผม วันนี้นะครับผมก็จะมาทำการเนี่ยประกอบชุด สายไฟนะครับผม ที่ผม ซื้อประกับของ Honeywell มานะครับ แล้วก็จะมา ใส่ ขั้วไฟนะครับต่างๆนะครับ ที่อยู่ตรงบริเวณ ชุดไฟหน้านะครับ ก็คือเหมือนที่ผมได้ทำการรีวิวตัวสวิตช์ honeywell ไป เมื่อคลิปก่อนนะครับ ร้านที่ผมไปไปทำนะครับผมเขาก็จะไล่ ทุกอย่างให้แล้วนะครับ ก็คือในกรณีนี้ก็คือแบบ เนี่ยครับเขาจะเขียนไว้แล้วนะครับว่า เส้นนี้นะครับเนี่ยเส้นเนี้ยสีน้ำตาลของเขาเนี่ย จะต้องไปเข้าขั้วสี เขียวของเรานะอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็คือมันมันมันจะง่ายแล้วนะครับผมเหมือนสีนี้ก็น้ำเงินอ่า ก็ไปเข้ากับน้ำเงินเราเหมือนกันอ่าอะไรอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราลองทำดูนะครับว่า สิ่งที่เขาทำอ่าระบุ อ่าสัญลักษณ์มาให้เราแล้วเราใส่นะครับ มันจะใช้งานได้จริงไหมนะครับผมยังไงเดี๋ยวคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมมาประกอบกับเพื่อนๆไปพร้อมกันเลยครับผมอ่าเราเรามาเริ่มกันชุดแรกเลยนะครับ อ่าชุดแรกนี้นะครับผม ชุดแรกนี้ก็จะเป็นอ่าขั้วไฟหน้านะครับเพื่อนๆ ขั้วไฟหน้าของเราก็จะมีนี่เลย นี่ครับเห็นไหมครับ ขั้วไฟหน้าของเราก็จะมีอ่าสามสี ก็คือขาวเขียวน้ำเงินนะครับอันนี้คือขั้วไฟหน้าที่มาจากอ่า ของแท้เลยนะครับ ก็คือแบบของติดรถนี่ครับผมสีจะประมาณนี้เลยนะครับอันนี้คือสีที่มาของจากของแท้นะครับ แต่ถ้าเป็นเกรด ขั้วนี่ถ้าเป็นเกรด A เกรดอะไรผมไม่แน่ใจว่าสีอะไรนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็ต้องไป ดูอีกทีนึงนะครับผมในกรณีนี้คือผมจะให้ดูในกรณีที่ว่า มันเป็นขั้ว ที่มาจาก ชุดไฟของของแท้เลยนะครับ เส้นแรกเลยนะครับ เรามาสังเกตดู สีขาวนะครับของเราเห็นไหมครับ สวิตช์ honeywell เขาจะเขียนว่าสีเขียวเนี่ย ของเขาเนี่ย ให้ไปเสียบกับ สีขาวของเราอ่ะแล้วก็เสียบนี่ครับสายที่หนึ่ง อ่าเรียบร้อยสายแรก อ่าสายที่สอง เขาบอกว่าสีน้ำตาลของเขาเนี่ย อ่าให้ไปเสียบกับสายสีเขียวของเราอ่ะเราก็มาเสียบ เขาทำมาหมดแล้วนะครับเพื่อนๆมันไม่ได้ยากนะครับถ้าอ่าเขาทำมาให้แบบนี้นะครับก็คือเราแค่มาอ่าเสียบแจ็คเอาเองนะครับผม อันนี้คือ มัน ผมคิดว่าเพื่อนๆทุกคนก็น่าจะทำได้นะครับมันคงไม่ได้ ยากมากเกินไปนะครับผม อันสุดท้ายนะครับของขั้วไฟหน้าก็คือ เส้นสีน้ำเงินของเขาเขาบอกให้มาเสียบเส้นสีน้ำเงินเหมือนกัน อ่ะเราก็ตามเขาเลย อ่าเรียบร้อยอันนี้คือ ชุดไฟหน้านะครับอันนี้คือเสร็จแล้ว โอเค นี่เราก็พักเก็บไว้ ต่อมานะครับชุดนี้เลยนะครับชุดนี้ก็จะเป็นอ่าพวกอ่าไฟเลี้ยวนะครับผมก็คือ อ่าพวกไฟเลี้ยวแล้วก็พวกไฟหน้าปัดมันจะควบคุมอยู่อ่าอ๋อไฟหน้าปัดโทษทีครับไฟหน้าปัดนี่ก็คือมันควบคุมกับอ่าเส้นเส้นตรงนี้แล้วคือเราไม่ต้องไปยุ่งมันอ่าในกรณีคือพวกอ่าเส้นพวกอ่าไฟเลี้ยว หรือว่าพวกรีเลย์ต่างๆก็คืออยู่ในนี้หมดเลยนะครับ นี่ อันนี้เขาก็ระบุมาแล้วนะครับว่าอะไรกับอะไรนะครับเดี๋ยวผมก็จะต่อให้ดูอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวผมขอไล่แป๊บหนึ่งนะครับ เส้นนี้นะครับมันจะแปลกเพื่อนอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูนิดนึง อ่าเส้นนี้คือกราว เส้นนี้คือคอย โอเค สองเส้นนี้นะครับเพื่อนๆในกรณีที่เพื่อนๆอยากจะทำอ่าตัว เขาเรียกว่าสวิตช์ ออฟรัน นะครับผม ของสวิตช์ honeywell นี่คือเขามีมานะครับแต่อ่าก็คือใครที่อยากจะใช้อ่าตัวสวิตช์ตัวนี้นะครับ ให้เอาตัวสายนี้นะครับเนี่ยสีดำขาวของเขาเนี่ยครับ ไปต่อเข้ากับคลอยนะครับผมก็คือไป จิ้มที่ขั้วบวกของมันนะครับผมอ่าไปต่อเข้าไปเลย แล้วก็ตรงนี้ก็สายกราว ต่อกับโครงตรงใกล้ๆตรงบริเวณนี้ก็ได้ครับอ่าไอ้นี่ก็จะสามารถ ใช้เป็นอ่าตัวสวิตช์ ออฟรัน ได้แล้วนะครับ แต่ในกรณีของผมผมยังไม่ใช้นะครับผมผมเอาสองเส้นนี้ แยกออกไปก่อนนะครับ อ่าเส้นแรกเลยนะครับ เพื่อนๆเห็นอ่าแจ็คนี้คือง่ายมาก ก็คือมาเสียบกับแจ็คนี้ของเรา นี่ครับ อ่าหนึ่งอันละเห็นไหมครับ ก็เสร็จแล้วหนึ่งเส้น อ่ามาไฟเลี้ยว เรามาไล่ทีละเส้นเลย เส้นแรกนะครับของ Honeywell นะครับผม อ่าสีน้ำตาลดำนะครับเขาบอกว่าให้ไปที่เขียวอ่อนของเรา อ่าเราก็มาดูเขียวอ่อนของเราอันไหน นี่ แบบหนึ่งนะครับ นี่เลย ใส่เข้าไปเลยนะครับนี่สีเขียว หนึ่งอัน โอเค หลังจากนั้นนะครับมาดูต่อ เส้นที่สองสี น้ำตาลเขียวของ Honeywell นะครับไปเข้ากับสีฟ้า ของเรา อ่านี่ไงสีฟ้าของเรา เสียบเข้าไป ปุ๊บ นี่ครับ อ่าแล้วก็มา เส้นที่สาม อ่าสี น้ำตาลเทาหรือเปล่านะครับของ Honeywell เนี่ยผมไม่แน่ใจ ดูไม่ค่อยชัดไปเสียบกับอ่าสีส้ม นี่เลย ของเราปุ๊บ นี่ อันนี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วครับของ Honeywell มีแค่นี้แล้วนะครับหลังจากนั้นเราก็มาเก็บตก ไฟเลี้ยวของเราต่อก็คือ นี่เลย สีส้มกับสีเขียว เราก็เอาไปใส่ตรงที่ เขาระบุไว้เลย นี่ครับสีส้ม ผมมันใส่ยากนิดนึงนะครับเพราะว่า ทางร้านเขาไปทำไอ้ตัว ยางตรงนี้มาให้ครับเดี๋ยวต้องเอาออกนะครับเพราะว่า พอเราใส่แบบนี้แล้วนะครับ อพอเราจะเอาตัว อันที่สองนะครับใส่ยัดเข้าไปนี่คือมัน ติดเลยนะครับ เหมือนกับว่ามันค้ำกันอยู่นะครับผม อันนี้ต้องเอาออกอันนี้เดี๋ยวผมทำให้เพื่อนๆดูก่อนแล้วกัน สีส้มกับสีส้ม สีเขียวเขาเข้ากับสีเขียว เนี่ยเพื่อนๆดูมันคับหมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมต้องเอาออก อ่ามาเส้น ฝั่งทางขวานะครับก็สีฟ้าสีเขียวก็ไปหาคู่มันนี่ สีฟ้า สีเขียว โอเค เดี๋ยวยังไงไปชมกันครับว่าสิ่งที่เขาทำมาให้มันจะใช้งานได้จริงไหมนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวตัดภาพไปนะครับผม อ่ามาต่อกันเลยนะครับเพื่อนๆหลังที่ผมได้ทำการต่ออ่าไฟ อ่าสายไฟนะฮะให้เพื่อนๆดูแล้วนะครับอ่าขั้นตอนนี้ครับเราก็จะมาเช็คดูนะครับว่าสิ่งที่เราต่อไปนั้นนะครับผมสวิตช์เหล่านี้นะครับใช้งานได้จริงไหมนะครับผมอ่าเดี๋ยวเรามาลองเช็คกันดูเลยนะครับผมไอ้นี่เดี๋ยวผมขอเช็คเบื้องต้นของหน้าปัดก่อนนะครับแป๊บนึงนะครับผมก็คือเปิดไฟนะครับไฟเกียร์ว่างติดนะครับ อ่าเดี๋ยวผมเช็คเกียร์หนึ่งแป๊บนึงนะครับ เกียร์หนึ่งติดไหม จะดูก่อนนะอ่าเกียร์หนึ่งติดนะครับผม สอง สาม สี่ ห้า โอเค อันนี้คือหน้าปัดระบบไฟของผมปกตินะครับผม อ่าต่อมานะครับเราก็มาเช็คสวิตช์ อ่า สตาร์ท มือนะครับแต่ว่าเราไม่ได้มีนะครับผมเราก็ไม่ต้องใช้มันนะครับ อ่าแล้วก็ต่อมาเป็นแตรนะครับผมเราลองบีบดู อ่าโอเค แตรใช้งานได้นะครับปุ่มที่สอง อ่าปุ่มต่อไปนะครับก็เป็น อ่าไฟเลี้ยวนะครับ ก็คือไฟเลี้ยวนี้ ผมใช้ดีเลย์อ่าเดิมนะครับผมไม่ใช่ดีเลย์แต่งนะครับอ่าไฟเลี้ยวขวา ไฟหน้าปัดทำงาน ไฟเลี้ยวขวาทำงานด้านหน้า ด้านหลัง โอเคครบ ต่อมา ไฟเลี้ยวซ้าย ไฟหน้าปัดอ่าที่ทำที่หน้าปัดทำงาน ทำงาน โอเค ระบบไฟเลี้ยวถือว่าสมบูรณ์ครับเรียบร้อย หลังจากนั้นนะครับอ่าก็จะเป็นไฟอ่าเนี่ยครับเหมือนกับว่า ผมเรียกไม่ถูกนะครับไฟนี้เขาเรียกว่าไฟอะไร เพื่อนๆคนไหนก็ นึกภาพออกก็เวลาเขาเรียกว่าไฟขอทางเออโทษทีนี่ไฟขอทางเดี๋ยวดูที่กำแพงนะครับ ติดไหมอ๋อต้องเปิดไฟหน้าก่อน ก็คือผมต้องเปิดอ่าไฟหน้าก่อนปุ๊บตรงนี้ ไฟขอทาง ผมต้องสตาร์ทรถครับโทษทีเพื่อนๆผมก็ลืม มันต้องสตาร์ทรถก่อนโอเคเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมลองสตาร์ทรถเช็คไฟหน้าอีกทีหนึ่งโอเค อ่านี่นะครับ ตอนนี้ไฟหน้า ดับอยู่ อ่าผมทำการเปิดไฟหน้า ปุ๊บ นี่ ไฟหน้ามาแล้ว โอเคไฟหน้าติด อ่าไฟต่ำ ติดไฟสูง ปุ่มนี้นะครับไฟต่ำไฟสูง ปุ๊บ อ่า โอเค ไฟต่ำไฟสูงปกติ นะครับ แล้วก็ ตัวนี้ก็เปิดปิด นี่ก็ปุ๊บอ่าเปิดปิด โอเค ส่วนตัวนี้ก็เป็น off run นะครับอ่าผมก็ไม่ได้ต่อไว้เหมือนที่ผมบอกนะครับที่ว่าสายคอยนะครับผม อ่าส่วนตัวนี้ก็จะเป็นไฟอ่าเขาเรียกว่าไฟ ขอทาง นะครับผมแต่ถ้าเปิดไฟอยู่จะติดไหมครับดูอ๋อถ้าเปิดไฟอยู่ไม่ติดนะครับต้องปิด นี่ นี่พอปิดปั๊บก็สามารถใช้งานได้ เห็นไหมครับ โอเคครับก็ถือว่า สวิตช์ไฟ ที่เราซื้อมา สิ่งที่เขาเขียนมาทุกอย่างคือตรงนะครับผมแล้วก็ใช้งานได้จริงนะครับเพื่อนๆอ่านี่นะครับ ก็จะเป็นตามนี้เลย อ่าส่วนตรงนี้ผมก็ยังไม่ได้ขันอะไรนะครับก็รอติดอ่ามือคลัตช์แล้วก็ปั๊มนะครับผม ก็เท่ากับว่าระบบไฟตอนนี้นะครับผมอ่าเสร็จสมบูรณ์หมดแล้วก็คือเหลือแค่อ่ามือคลัตช์อ่าแล้วก็ปั๊มนะครับผมชุดล่าง แค่นั้นเองนะครับ อ่าก็ ชุดหน้าก็อ่าประกอบ เมื่อตอนคลิปก่อนที่ทำอ่าเกี่ยวกับจานฉายนะครับนี่ก็ ประกอบเรียบร้อยแล้ว อืม ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับเดี๋ยวผมเสร็จอ่า ระบบไฟเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะประกอบไฟเบอร์กลับคืนทั้งคันนะครับแล้วก็ คาบูตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้ไล่ เหมือนเดิมเลยตอนนี้ผมยังปวดหัวอยู่เพราะว่าคาบูนมหนูผมยัง อ่ายังไม่ได้ไปซื้อนะครับก็ยังไล่ไม่ถูกว่าจะใส่เบอร์อะไรนะครับเพราะว่า อ่าไม่มีเวลาด้วยนะครับทำงานนะครับผมตัดคลิปก็ไม่ค่อยมีเวลานะครับสังเกตได้ผมไม่ค่อยลงอ่าคลิปแล้วนะครับเพราะว่าอาทิตย์หนึ่งครั้งหนึ่งนะครับผม อ่าโอเคครับยังไงคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมคลิปต่อไปมีอะไรดีๆมานำเสนอก็คอยติดตามได้นะครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ